แล้วเราไปเจอกันตรงโน้นโอเคปะ
ไปได้เหรอเชื่อมได้เหรอ
กูก็รอเล่นมึงจะแยกกับกูเหรอ
ไปดิแยกกันดิ
แยกเลยเหรอ
เออ
ไม่เอาไอ้เหี้ยแยกทำไม
แยกเลย
แยกเหรอ
แยกเลย
ว้าว เหรอ แล้วเราไม่ได้ถ่ายรูปด้วยกันนะสิ
ก็เดี๋ยวปั่นหากันไง
ห่างกันบ้างเหรอ
ห่างกันสักพัก
โอ้ยอยากได้โทรศัพท์ไม่มีเลย
<laughs>
ที่รักเซลฟี่ตัวเองไปนะ
แท็กถ่ายเมย์ได้
อุ้ยสกาย
นี่นะครับ
มันไม่มันกี่เมตรอะ
ถึงถึงไม่ไกล เป็นไง พูดได้เสียงเข้า <laughs> มาดูกันนะครับว่าเมย์เขาจะพูดอะไร